โอเค ก็สวัสดีทุกท่านด้วยนะผมวันนี้เราจะมาสอนการเปลี่ยนรูปพื้นหลังหน้าจอ Desktop นะครับของ Windows 7 อ่า ซึ่งก่อนอื่นครับ เราต้องเอารูปมาครับอ่านี่คือรูปล่าสุดครับหน้าจอนี้เลย นี่ครับ เราจะเปลี่ยนเป็นรูปนี้ครับ รูป Jack Purcell เราเข้ามาดูกันแนวต้องแบบนี้ครับ นี่อ่ามาเราจะมาสอนเอ่อมันมีสองวิธีครับง่ายๆครับผม แล้วเราจะเปลี่ยนยังไง มันผมเชื่อครับว่าต้องมีคนที่ยังไม่รู้ครับ โอเคครับ ขั้นตอนแรก อ่าสมมติเราจะเปลี่ยนเป็นหน้าจอของที่เขากำหนดมาให้อยู่แล้วเนี่ย เราก็เดี๋ยวไปดูกันครับว่ามีอะไรบ้าง เดี๋ยวเรามาคลิกขวาที่หน้าจอ Desktop ครับ ตรงไหนก็ได้ครับ แต่อย่าให้โดนพวกโปรแกรมพวกไฟล์อะไรอย่างงี้นะ ไม่ได้ครับ ต้องที่ว่างๆครับ คลิกขวา เลือกสุดท้ายครับ Personalize เนี่ยครับ คลิกซ้ายไปหนึ่งทีครับนี่ก็เลือกเลยทีมเนี่ยครับ เลือกเลยว่าจะเอาไหนอ่ะเราลองกดเปลี่ยนให้ดูสักอันหนึ่งนี่ครับเขาก็จะเปลี่ยนให้เราแบบนี้ครับจึ๊บเสร็จแล้วครับ ยังไม่เสร็จครับ <laughs> แต่สมมุติว่าถ้าเราจะเอารูปที่เราเลือกมานะครับนี่ครับ คลิกขวาที่รูปเลยครับ แล้วเลือกเอ่อเดี๋ยวดูก่อนเลือก set set as desktop background นะครับ นี่ครับ set as desktop background ปึ๊บ เรียบร้อยครับผมแบบนี้เลยครับ ได้มาอย่างนี้เลยครับ แค่นี้ครับง่ายๆครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนครับ บ๊ายบายครับ